อยากมีแฟนแล้วสักทีเธอผ่านมาจนต้องตาจะหลุด หวานเหลือเกินและทำผมเขินแทบหลุด สักทีอยากมีแฟนแล้วสักทีอยากมี ขอบคุณทุกคนนะครับ ทราบว่าเป็นงานทางการนะครับ แต่ทุกคนสามารถส่งเสียงได้ตามปกติเลยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับ มาถึงเพลงต่อไปครับพี่แทน
ครับผม
เพลงนี้จะเป็นโอกาสอันดีครับ ที่ให้ทุกคนได้ใช้ศักยภาพของ vivo ในการถ่ายคลิปเพลงนี้ครับผม โอเค
โอเค
มาถึงเพลงต่อไปดีกว่าครับ มา ไม่ได้อยากให้คุณมีใคร คนเดียวนี้นั้นไว้ใจยากมีแต่ผมที่ไว้ใจได้ จากเรา ไม่รู้ว่าคุณชื่ออะไรแต่คุณน่ารัก ผมละลายหากคุณยิ้ม และใครตาย ไม่ว่าสาวเจอแต่ครั้งแรกจำใจว่าจะว่าเธอต้องการอะไรจะพี่จะหามาให้แค่ที่บ้านที่บอกที่บ้านที่บอกที่นั่น
เ
เติมความสดใสที่ยามบ่ายครับพี่แทนครับวันนี้
ครับผม
แต่ช่วงต่อไปจะสดใสกว่านี้ครับพี่แทนครับ
โอ้ผมรอเลยครับ
พร้อมหรือยังครับ มาถึงเพลงสุดท้ายของเราดีกว่าครับ
พร้อมแล้วครับ
มา อยากเชื่อ ว่าสายตาเธอได้พอ ได้คนนี้เป็นแฟนไม่ใช่อยากจะได้คนนี้เป็นแฟน เธอ สิไว้คุณนั้นเดินเข้ามาเนี่ยตอนที่คนอย่างนี้ อยากรู้คุณชื่ออะไรฮะรู้ไหมคุณทำผมหวั่นไหว ก็ผมก็รักแฟนจะไปรับจะไปส่งจะไปถึงไม่ได้หมดผมไม่ได้ล้อเล่นจะรับโทรศัพท์ทุกเวลาจะพิมพ์ตอบเธอไม่เหมือนท่า
เป็นพรีเซนเตอร์คนสวย
ค่ะ
นี่เราไม่ได้เจอกันนานขอถามหน่อยได้ไหม
อ่ะฮะ
จริง ๆ แล้วเราแบบมีสเปคแบบไหนอ่ะ
อืม
อุ้ยทำไมเขินด้วย
<laughs> ทำเขินอะ
คิดแล้วนะเออ
สเปคก็ต้องเป็นอะไรที่ดูดีสวยทันสมัยและที่สำคัญก็ต้องถ่ายรูปสวยค่ะพี่ดาว
อืม โอ้โห สเปคจัดเต็มแบบนี้แล้วตอนนี้เจอหรือยังคะเฟิร์นคะ
เจอแล้วสิคะพี่ดาว
เฮ้ยยังไงอ่ะ
ก็ต้อง vivo V25 5G เท่านั้นค่ะพูดออกมาเลยเพราะว่าคือเฟิร์นใช้โทรศัพท์
ยำเหรอ
vivo มาหลายรุ่นมากใช้มาตลอดเลยค่ะ
อืมค่ะ
แล้วก็อย่างพี่ดาวรู้เนาะผู้หญิงจะเป็นคนแบบพกโทรศัพท์ติดตัว
ใช่
แล้วที่ชอบมากๆที่บอกตรงสเปคเลยคือเขาบางเฉียบมากๆและโดยเฉพาะสีบอกเลยว่า
เนาะ
Sunrise Gold เนี่ยถูกใจผมมากๆเพราะว่าเขาจะแบบทำการล้อหลอกกับแดดกับไฟ
ชอบคำว่าล้อหลอกมาก
จริง คือเห็นแล้วมันแบบถูกต้องมากๆ เพราะว่าเวลาเขาโดนไฟโดนแดดอ่ะมันเหมือนเรามีโทรศัพท์สองเครื่องไปเลยอ่ะ
เออ คือเหมือนเขาเปลี่ยนสีได้ใช่ป่ะเวลาเจอแดด
มันเก๋แล้วมันก็เท่มากๆ เดินไปไหน รับโทรศัพท์ปุ๊บฮัลโหลหุยล้ำสวยเลยจริงๆสวยจริงๆสวยจริงๆ
เนอะสวยหรูสะดุดตาเหมาะกับใบเฟิร์นพิมพ์ชนกที่สุดอะแล้วเรื่องถ่ายรูปเก่งล่ะคะยังไง
พวกเราชอบการถ่ายรูปมากอยู่แล้วทุกคนรู้โลกรู้
ที่สุด ค่ะ
กล้องหน้า 50 ล้านพิกเซล
หุย
กล้องหลัง 64 ล้านพิกเซล
หุย
มันจะเอาอะไรมาต้าน
เก่งเนอะเป็นกล้องที่เก่งมากก่
ใช
ล้องหน้าก็เก่งกล้องหลังก็เก่ง
เราจะเซลฟี่หรือว่าจะให้คนอื่นถ่ายให้ยังไงก็แบบครบจบเลยอะ
อืม ต้องบอกก่อนนะว่าสวยจริงแน่ๆนะคะเพราะว่าหลังเวทีแอบดูแล้วภาพที่ออกมาคือสวยมากๆเลย
สวยมากจริงๆค่ะเฟิร์นลองแล้ว แล้วก็แม้แต่ตอนที่แสงน้อยเนาะปัญหาหลักของการถ่ายรูปเขาออกมาถ่ายออกมาได้สวยมากดูโรแมนติกด้วยเราอยากให้มาลองจริงๆ
อืม เออ
คือมันแบบประทับใจค่ะ
เมื่อกี้แอบเห็นถ่ายวิดีโอด้วยนะ
ใช่วิดีโอก็สวยมาก
เป็นไงบ้างวิดีโออ่ะ
ก็คือครบจริงๆ หลายอย่างจริงๆแล้วก็อยากฝากนี้ด้วยวิดีโอของ
อืม
TVC ที่เราไปถ่ายกันมา
เอ้ยบรรยากาศถ่ายทำเป็นไงบ้าง
น่ารักมากคือโดย story เขาคือเกี่ยวกับเบื้องหลังหลังจากบรรยากาศหลังจากโควิดคลายค่ะ
อ่า
เป็นชีวิตคนเมืองที่แบบช่วงนี้เป็นยังไง แล้วก็
อืม
พอโควิดคลายแล้วบรรยากาศอบอุ่นหัวใจเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยอยากให้ทุกคนมาดูเพราะว่าน่ารักค่ะเส้นเรื่องน่ารักมาก
โอ้โหพูดมาขนาดนี้แล้วนะคะอยากจะให้ทุกๆคนได้ชมกันจริงๆแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวให้ใบเฟิร์นฝาก vivo V25 Series 5G สักนิดนึงค่ะ
ค่ะก็อยากฝาก vivo V25 Series 5G ตัวนี้ด้วยนะคะรับรองว่าประทับใจทุกคนแน่นอนค่ะ ทั้งกล้องทั้งทุกอย่างครบหมดดีไซน์ก็สวยงามบางเฉียบถูกใจคนยุคใหม่อย่างพวกเราแน่นอนค่ะ vivo ไม่เคยทำให้ใครผิดหวังอยู่แล้วก็ฝากด้วยนะคะ
นี่ขอเสียงปรบมือให้พรีเซนเตอร์คนสวยของเราอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
แต่ว่าอยู่กับพี่ก่อนนะเพราะว่าน้องเนี่ยคือถือว่าเป็นพรีเซนเตอร์คนแรกของ
ได้ได้
vivo V25 Series 5G ตอนนี้นะคะเพื่อที่จะให้ทุกๆท่านนะคะได้ทำความรู้จักไปพร้อมๆกันกับ vivo V25 นะคะให้มากขึ้นกับการถ่ายภาพ portrait แบบในค่ำคืนเขาทำยังไงให้มันออกมาสวยคมชัดได้ขนาดนั้น 5G ของเราค่ะ วินลูก สวัสดีน้องวินด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
พี่ดาวอยู่นี่ดีใจมากๆที่ได้เจอหล่อมากหล่อไหมคะ โอ้โหวันนี้แฟนคลับก็คือมากันแน่นเนืองเลยนะคะเมื่อกี้พี่ดาวแอบถามพี่เฟิร์นไปแล้ว
ครับ
ว่าถูกใจอะไรในตัว vivo V25 Series 5G บ้างคราวนี้พี่ดาวขออนุญาตถามน้องวินบ้างดีกว่าถูกใจอะไรบ้างครับ
ครับ ได้เลยครับได้เลยครับ คือวินถูกใจหลากหลายโหมดเลยครับสวยมากเลย
สวยมากเนาะ อืม
คือก่อนอื่นเลยนี่ตัวโทรศัพท์ของเขานะครับสามารถเล่นแสงได้ด้วย
ค่ะ ใช่ใช่พอโดนแสงมันจะเปลี่ยนสีเนาะ
ใช่คือเวลาเราพลิก ใช่แสงมันจะเปลี่ยนสีได้ครับ แต่ว่าที่ชอบมากกว่านั้นอีกนะครับ
ค่ะ
เป็นโหมด Portrait ครับ
อ่า
ครับ เพราะว่ากล้องหลังเนี่ยเขามากับความชัดระดับ 64 ล้านพิกเซล
อื
นะครับ แล้วก็ยังมีฟีเจอร์ของ bokeh ที่ให้เราเลือกได้อีกหลากหลายเลยครับ
คือแบบว่าพอเป็น portrait ปุ๊บข้างหลังก็จะละลายละลายใช่ป่ะแล้วก็จะมี
ใช่ใช่
bokeh ที่แบบพิเศษมากๆคุณผู้ชมปกติ
ใช่
bokeh ก็จะเป็นกลมๆอะไรต่างๆแต่อันนี้ก็จะเป็นมีรูปหัวใจ
ใช่กลมๆแต่ว่า ใช่ครับคือเราสามารถเลือกได้ว่าอยากให้ไอตัวที่มันเป็นแสงอยู่ด้านหลังเนี่ยเป็นรูปอะไร
มีรูปผีเสื้อ อ่า
ครับ
ปกติเลือกรูปอะไรคะข้างหลัง
หัวใจสิครับ
เอ้ยหัวใจเอากรี๊ดมากรี๊ดได้นะ อ่ะ <laughs> แฟนคลับเริ่มทำงานกันแล้วนะคะ
โอ้
ก็คือเรื่องของ bokeh แต่ว่าเรื่องของ portrait กลางคืนล่ะ
ใช่ครับ คือปกติเนี่ยเวลาเราถ่าย portrait กลางคืนเนี่ยต้องบอกเลยว่าบางทีรูปไม่ได้ชัดมากขนาดนั้นครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็น
อ่ะใช่ใช่
vivo V25 Series เนี่ยหายห่วงแน่นอน เพราะว่าแม้จะแสงน้อยแค่ไหนเนี่ยก็ถ่ายรูปมาคมชัดครับ
โอ้เขาการันตีเลยนะคะ น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวค่ะ แต่น้องวินคะ ได้ข่าวว่าความสามารถพิเศษของเขาเต็มๆเนี่ยมีอีกเพียบเลยนะ กล้องหน้าเขาก็เด็ดด้วยเหมือนกันใช่ไหม
ใช่กล้องหน้านี่สุดยอดมากเลยนะครับ มาพร้อมกับความชัดความละเอียดเนี่ย 50 ล้านพิกเซลเลยนะครับผม
ค่ะ
ก็สำหรับใครที่เป็นสายเซลฟี่เนี่ยก็พลาดไม่ได้แน่นอนครับ
แล้วเขาก็ยังมีระบบ Eye Auto Focus ด้วยนะคะคือภาพจะคมชัด
ครับ
ต่อไปเห็นบอกว่าจะถ่ายเซลฟี่เยอะขึ้นใช่ไหม
ใช่ครับ นี่ได้มาแล้ว
เพราะว่าได้เครื่องนี้ปุ๊บก็คือมั่นใจถ่ายมุมไหนก็สวยแน่นอน แฟนคลับสัญญาแล้วนะ จะถ่ายเซลฟี่ให้เยอะขึ้นนะ
<laughs> ครับ จะพยายามครับ
<laughs> แฟนคลับเดี๋ยวรอดูได้เลยนะคะใน IG เดี๋ยวน้องวินจะพยายามถ่ายเซลฟี่ลงให้เยอะขึ้นเนาะ
ครับ
น่ารักขนาดนี้เดี๋ยวขอพูดถึงโฆษณาบ้างดีกว่า
ได้เลยครับ
เราได้เห็นไปแล้วเมื่อสักครู่นี้หล่อมากเท่มากๆเลยนะคะอยากทราบถึงบรรยากาศการถ่ายทำวันนั้นเป็นยังไงบ้างน้องวิน
ครับ ครับ โอ้สนุกมากเลยครับ แล้วก็คือ mood and tone เนี่ยจะออกแบบว่าแนวแนวฝรั่งฝรั่งหน่อยทะมึนทะมึนอบอุ่นหน่อยอะไรครับภาพสวยมากเลยครับ
ภาพสวยมาก
ชอบมากเลยครับ
แล้วก็เห็นบอกว่าวันนี้น้องวินมาทั้งที ไม่ใช่แค่มาพูดคุยกับเราเท่านั้นนะคะ มีความพิเศษมาด้วย
ใช่ครับ
อยากทราบแล้วว่าความพิเศษเป็นอะไรนั้น เดี๋ยวพี่ดาวขออนุญาตยกเวทีให้กับน้องวินเลยโอเคนะ
ได้เลยครับ ได้ครับ
โอเคค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้น้องวินหน่อย เชิญค่ะ
ใครร้องได้ช่วยกันร้องนะครับ
แรกเห็นเดินผ่านมาไม่พูดจา ไม่ทักไม่ทายไม่รู้ กับความฝัน ชัดเจนว่าทุกสิ่ง เกิดขึ้นจริงใจฝันไป จะรักใครสักคนไม่ง่ายได้ เรื่องลึกซึ้งความอ่อนบางของหัวใจพบเธอตรงนั้น ดวงใจเป็นเดือดเป็นร้อนยังทรมาน เราก็โดนมนต์รักพบแท้จริงเป็นอย่างไร เพราะแท้ใช่หรือไม่ ต่างจากใครที่ฉันไป พบจึงเข้าใจ